แบงค์สิบบาทนะครับ ก็มีค่าเท่ากับเนี่ยน้ำแข็งแก้วหนึ่งแล้วไม่รู้เลยนะว่าเขารับไหมตังค์ไม่พอ รับแบงค์สิบไหมครับ แบงค์สิบบาทนะครับ ก็มีค่าเท่ากับเนี่ยน้ำแข็งแก้วหนึ่งนะครับหรือหรือไม่ก็นี่เลย แล้วก็ เอ็มร้อยได้ขวดหนึ่งแต่เป็นขวดเล็ก แล้วไม่รู้เลยนะว่าเขารับไหมเขาน่าจะรับอยู่ใช่ไหมเอาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน รับแบงค์สิบไหมครับ
รักค่ะ
อ่ารับอยู่เห็นไหมครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ได้สิบบาท
ได้สิบบาทเหรอนะบอกแล้วนะครับ ถ้ามาร้านสะดวกซื้อแบงค์สิบมีค่าแค่สิบบาท แต่ถ้ามาซื้อรถพอมีค่าหนึ่งแสนอ่ะพี่เลือกเอา
ร้อยเจ็ดบาทลดสิบบาท
ตังค์ไม่พอ ไอเราก็นึกว่าได้ตั้งหนึ่งแสนนี่ ไม่ได้นะครับ แบงค์สิบเนี่ยมาหาป๊อปเท่านั้นถึงจะมีหนึ่งแสนเชื่อไหมพี่
เชื่อค่ะเพราะหนูเคยไปออกรถที่ร้านพี่
อ่าเป็นไงจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงตอนนี้รถ
ดีค่ะรถพี่เขาดีมากค่ะสวยมาก
อ่า ดีใช่ไหมครับได้ครับผม
สแกนหน้า
อ่ะก็เหมือนที่บอกนะครับ เห็นไหมสิบบาทเข้าเซเว่นได้น้ำแข็งหนึ่งแก้วเอง แต่ถ้ามาหาป๊อปรับไปเลยครับหนึ่งแสนนะ ทองอีกหนึ่งเส้นสำหรับสิบคนแรกที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ว่า สิบแลกแสนเข้ามานะครับ ส่วนคนแชร์หรือแนะนำมาเอาไปอีกหนึ่งหมื่นเนี่ย อย่างนี้นะครับ แล้วก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสามเก้าสี่สี่หรือไลน์ไปที่ แอล เค เค ครับ